คนแบบไหนที่คุณควรจะเลิกคบรู้ไหมคะ วันนี้นะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วครูอยากให้ทุกคนให้รางวัลตัวเองโดยการที่เลิกคบคนไม่ดีค่ะ แค่นี้ เพียงแค่นี้เลยเลิกคบคนที่ไม่ดีชีวิตคุณจะดีขึ้นเลยนะคะ คนแบบไหนที่ไม่ดีก็คือคนประเภทแรกนะคะ คือคนที่ชอบนินทาคนอื่นค่ะ คนที่ชอบนินทาคนอื่น คือคนที่เขาคิดลบค่ะ เพราะว่าเขาคิดลบคนอื่นไงเขามองแต่เรื่องไม่ดี เขามองแต่ปัญหา เขามองแต่จุดแย่ของคนอื่น เขาไม่เคยชื่นชมคนอื่น ไม่เคยขอบคุณ ไม่เคยมีความรู้สึกดี คนแบบนี้เวลาคุณอยู่ใกล้ๆด้วยพลังงานคุณจะตก คุณเคยเจอไหมคนที่แบบ โทรมาหาคุณแล้วก็นั่งพูดเรื่องคนอื่นอะนั่งนินทาคนอื่น นั่งเมาส์มอย นั่งพูดลบอะเวลาคุณฟังแล้วถามว่าคุณ happy ไหมชีวิตคุณดีมีความสุขมี energy ในการทำงานไหมไม่เลยคนเหล่านี้ดูดพลังชีวิตคุณมาก สมมติวันนี้คุณตื่นเช้ามาแบบโอ้โหอากาศสดใสกำลังแบบ happy หลั่นล้าจะกำลังทำงานอย่างมีความสุขเสร็จแล้วคุณรับสายสายหนึ่งแล้วคนนั้นก็โทรมา เนี่ยพี่ขอเมาส์หน่อยเถอะไอคนนั้นนั้นมันแย่มาก มันอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยคือแบบเนี่ยไอคนที่ควรออกห่างเลยคือคนที่แบบคิดลบแล้วก็วันๆแบบชีวิตมีแต่ปัญหา แล้วก็โทรมาระบายให้คนอื่นฟัง แบบนี้คือไม่โอเคนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณพลังงานตกแล้วอ่ะมันจะทำให้คุณอ่ะไม่สามารถที่จะ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ หรือว่าคุณไม่แม้แต่จะมีพลังงานเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ดังนั้นวันนี้คุณจะต้อง โฟกัสกับสิ่งที่ให้พลังงานบวกกับคุณ เพราะว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอ่ะ เหมือนมันเป็นเชื้อเพลิงของความสำเร็จของคุณค่ะ ถ้าคุณไม่เติมเชื้อเพลิง แล้วคุณมัวแต่เอาอะไรที่มันมามอดเชื้อเพลิงของคุณค่ะ เพื่อนของคุณความคิดลบๆที่คนอื่นมีมาให้กับคุณค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างแรกเลยคือเลิกคบคนที่เขาคิดลบก่อนเลยนะคะ อย่าถ้าแบบเลิกไม่ได้แบบมันจะต้องมีความสัมพันธ์กันอยู่ก็พยายามเอาตัวออกห่างไม่ต้องไปแบบคุกคีอะไรมาก แล้วก็ไม่ต้องไปพูดคุยอะไรกับเขาเยอะ พยายามเปลี่ยนเรื่องตัดบทนะคะ หรือว่าพยายาม ใช้เวลากับเขาให้น้อยลงค่ะ และชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง 2 นาที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้เลยที่เพจ Passion to Win นะคะ